แล้วรัฐมนตรีทุกคนนะไอ้
ค่ะ
สุรรัตน์นะ
ค่ะ
ป๋าหนันมาถึงคุยเล่น
อ๋อ บิ๊กจิ๋วกับป๋านันค่ะ
ไม่เกี่ยวป๋าหนันมาเล่นทักษิณมากินขาประจำ
ทักษิณก็มา
ทักษิณทักษิณขาประจำผม
แต่แต่ลุงตู่ยังไม่เคย
ลุงตู่ไม่เคยมา
เดี๋ยวรอลุงตู่มา ตะกี้ขับรถมาจากนนทบุรี ตรงนนทบุรีอ่ะฝนตกหนักมากๆเลย พอมาถึงในเมืองอ่ะ ตรงเนี้ยคือสี่แยกสะพานเหลือง แดดร้อนเปรี้ยงเลยค่ะ อาแปะสวัสดีค่ะ อาเจกสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาชิม แล้วก็หนูขออนุญาตรีวิวไปลงช่อง YouTube หนูหน่อยนะคะ
เนี่ย
หนูชื่อก้อยนะคะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวหนูดูดิ อ๋อ เดี๋ยวหนูดูหนูดูอาแปะ
เนี่ยนี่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 ลอยแล้วลอยปีนี้ยังไม่ไปต่อ
อ๋อค่ะ
อะไรอ่ะก็
อันนี้คือ อันนี้คือใบอนุญาตขายสินค้าบนทางสาธารณะค่ะ ชื่อนายอิ่วเฮงแซ่ลิม
แค่ยิ้ม
อายุ แปดสิบห้า ปี อันนี้ปีที่แล้วเหรอคะ
ใช่ปีนี้อ่ะ
อ๋อแปะอายุ แปดสิบห้า ปี เมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ก็ แปดสิบหก แล้วอายุก็เยอะแล้วทำไมไม่เลิกสักทีอ่ะ
ลูกชายก็ไม่ขาย
อ๋อ
ป้าให้ป้าหยุด
อ่า
ลูกชายก็เป็นโรสเตอร์เป็นยาเอกวิศวะ
แล้วเขาพาเพื่อนมากินไหมคะ
มันมีมีมีเยอะแยะ
เออ
คนนี้มาใหญ่โมนะอาจารย์ทักษิณมากินขาประจำ
อืมเนี่ยกำลังจะถามเลยว่าคนดังที่สุดนี่คือใครมากินอ่ะ
ทักษิณ ป๋านางทุกคนอ่ะอ่าอ่าทุกคนรัฐมนตรีทุกคนมากิน
เอออันนี้ช่องอาหารนะคะ ไม่ใช่ช่องการเมือง
กังมวงบ้านนี่มากินกันหมด
อ๋อมากินกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ จำบอกทุกยาวๆเยอะมากินกันหมด
อ่า ทักษิณก็มา
ทักษิณทักษิณขาประจำผม
แต่แต่ลุงตู่ยังไม่เคย
ลุงตู่ไม่เคยมา
เดี๋ยวรอลุงตู่มา
ขาหมูโบราณไม่หวานไม่เค็ม
ค่ะ
พอดี
ค่ะ
อ่ามันมันเดี๋ยวนี้ของสมังของหวาน
เออออกหวานหมดเนอะ
นี่โบราณไม่หวานใช่เนี่ยมากินเยอะ
แล้วชามจานหนึ่งนี่เหย่จ่อยคะ
จานหนึ่งธรรมดาขายน่ะหกสิบบาท
อ่า
ราคาข้าวใส่ขาย
ค่ะ
อ่าห้าสิบกับหกสิบสองอย่าง
ค่ะค่ะ ขายราคานี้มานานแล้วเหรอแต่
ขายราคานี้นานละนานละ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ลงยัง
ยังยังไม่ขึ้น ยังไม่อยากขึ้น
อ่าเรียกซื้อขาหมูนะ
ค่ะ
ใครซื้อไปบ้างไม่ใส่ข้าว
ค่ะ
กระเหลา
ค่ะ
ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบสองร้อยแล้วดิ
เกาเหลาร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบสองร้อย
แล้วเอาแยกอยู่สั่งห้าร้อยจะมี
ค่ะ
ยกทั้งขามีหกร้อยเจ็ดร้อยห้าร้อยมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาแปะเปิดปิดกี่โมงจ๊ะ
จอมอุลิจอมรัฐบังอ่ะปิดสองทุ่มสามทุ่ม
ปิดสองทุ่มสามทุ่ม เปิดสามโมง
บ่ายสามโมง
เปิดสามโมงบ่ายสามนะคะ มาได้เลยเออ
บ่ายสามกลับมาได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราสั่งแบบเอาแบบทุกอย่างเลยหนึ่งจานให้อาแปะราดมาเลยแบบพิเศษเลย เดี๋ยวหนูขอหนึ่งจาน
ได้
แล้วหนูไปนั่งรอ
ดีดี
แต่มาแล้วน่ากินมากเลย จริงๆอาแปะเขาจะยกมาให้แต่เราแบบ ดูแลตัวเองได้ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในจานมีอะไรบ้าง พระเอกของจานก็จะมี ขาหมูค่ะ เนื้อหนังเลยนะแล้วก็จะมีเต้าหู้ค่ะดูเหมือนจะน้ำจะฉ่ำๆเข้าไปข้างในเลยเนาะแล้วก็จะมีไส้ ไส้ไส้ต้มจนเปื่อยแล้วก็จะมีผักดอง อืมกลิ่นผักดองเลยค่ะเหมือนตอนกินเจเลย แล้วก็จะมีไข่ ต้ม ข้าวมันจะดูร่วนๆเนอะไม่แฉะ เรายังกลัวเลยว่ามันจะออกแข็งไปนิดนึงไหมเดี๋ยวลองกินดูดีกว่า อืม ข้าวอ่ะไม่แฉะเนอะแล้วมันก็เป็นข้าวที่ค่อนข้างร่วนๆเนอะ ขาหมูเนี่ยอย่างที่อาแปะแกบอกอ่ะร้านแกคือไม่ใช่ขาหมูรสออกหวานเนอะเขาจะออกรสชาติแบบ ไปทางเค็มนิดนึงเนาะแต่ว่ามันเหมือนเค็ม เขาเรียกอะไรอะน้ำซุปใช่ไหมน้ำขาหมูอะที่มันซึมเข้าไปในเนื้อเนื้อหมูกับกับเอาน้ำมาราดข้าวอะถามว่าอร่อยไหมมันกลมกล่อมดีนะคะ หมูนิ่มมาก แล้วก็หอม จริงๆอยากให้อาแปะราดน้ำให้ฉ่ำๆเลยน้ำแกอร่อยดีอะ เราชอบมาก เดี๋ยวเราจะลองใส่พริกน้ำส้มดูนะ ขอแบบติดหนังนิดนึง อืม แต่เราว่าเราชอบแบบไม่ใส่พริกน้ำส้มอ่ะมันคือได้ฟีลลิ่งแบบเหมือนอาหารแบบจากประเทศจีนโบราณอ่ะ นี่อันนี้มีทุกอย่าง ได้ feeling ดีมาก feeling อะไรเหรอ มันก็เป็น feeling เหมือนกินขาหมูที่ไม่เหมือนใครเลยอ่ะก็ไม่แปลกใจนะที่นักการเมืองเขามากินอ่ะอันนี้นะเดี๋ยวเราจะกินไส้นะใครรู้บ้างคะมันคือไส้อ่อนหรือเปล่าหรือไส้ใหญ่เราไม่รู้แต่เดี๋ยวเราจะมาลอง อืมเปื่อย คนที่ไม่ชอบกินไส้อะถ้ากินของแปลกแล้วอาจจะชอบก็ได้นะคราวนี้จะเป็นเต้าหู้นะคะเต้าหู้คือทีเด็ดของเราเพราะเราชอบเต้าหู้ที่สุดเราก็จะเก็บไว้กินทีหลังสุดใครเป็นแบบเราบ้าง อืม คุ้มค่าเลยที่เก็บไว้กินหลังสุดคือมันฉ่ำอยู่ในปากเลยอะกัดปุ๊บน้ำมันหลุดออกมาจากเต้าหู้อะคือแบบแล้วเต้าหู้ก็นิ่มแบบอร่อยอะอยากซื้อเต้าหู้สักแบบ เยอะๆเลยอะจริงๆอยากจะสั่งเต้าหู้ล้วนๆเลยไม่ต้องเอาหมูเลยไหม ผักดองผักดอง ผักดองอีกคืออีกสิ่งที่เราชอบ ถ้าร้านไหนเขาให้ตักเองนะตักเยอะๆเลยยังกลัวร้านเขาเจ๊งเลย มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร อืม กินอิ่มแล้วมาขอบคุณอาแปะที่ทำอาหารอร่อยอร่อยให้กินเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็แวะมาอุดหนุนอาแปะด้วยนะตรงสี่แยกสะพานเหลืองเลยค่ะอาแปะต้อนรับทุกคนนะคะไม่แบ่งแยกคนรวยคนจนมาได้เลย
ตอนแรกทุกคน เหมือนกันได้
ค่ะ
ถ้ามีเป็นลูกค้าของเราอย่าไปดูถูกใคร
ค่ะ
คุณมีเงินไม่มีเงินเหมือนกันนะ อย่าไปดูถูกเอ้ยไม่มีเงินว่าไม่จะขายไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่
คนคนจนก็มากินได้
ไม่รับเราดูถูกคนไม่ได้ใช่
ไม่ใช่ต้อนรับแค่รัฐมนตรีนะคะ
อ่าต้องรับได้
ไปแล้วค่ะบ๊ายบา
ได้ได้ได้
ย